สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ Belt Squat attachment หรืออุปกรณ์เสริม Squat โดยใช้เข็มขัด อุปกรณ์ตัวนี้อย่างที่เรียนก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมหรือ attachment นะครับ ก็คือ มันจะเป็นอุปกรณ์ลูกที่นำไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์แม่ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ Power Rack รุ่นใดรุ่นหนึ่ง นะครับ ซึ่งสามารถที่จะรองรับเสา ขนาด 2 นิ้วคูณ 2 นิ้ว ไปถึง 3 นิ้วคูณ 3 นิ้ว เราจะมาดูโดยสังเขปนิดนึงนะฮะว่า มันทำงานกันยังไง เพราะว่าปัญหาของ ท่าสควอต นั้น เราจะนำบาร์เบลแบก อยู่ที่ต้นคอกับหัวไหล่ แล้วก็ย่อเข่าลงมา แล้วก็เหยียดเข่าออกไปก็เป็นการบริหารหน้าขา และก้น ปัญหาของท่านี้ก็คือว่า บาร์เบลเนี่ยซึ่งคนบางคนอาจจะเล่นน้ำหนักมากถึง 100 200 300 กิโล มันจะกดอยู่ที่ท้ายทอย และ บริเวณไหล่ ซึ่งจะเจ็บ อันนี้คือปัญหาที่ 1 ปัญหาที่ 2 ก็คือมันจะมีแรงกดกับกระดูกสันหลัง นะครับ ถ้าเราแข็งแรงอยู่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเปิดแข็งแรงน้อยหรือผิดฟอร์มเนี่ยอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ สำหรับ Belt Squat เนี่ยเราจะตัดปัญหาเหล่านั้นออกไป โดยการที่จะให้สะโพกเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนักเต็มๆ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับท้ายทอย หรือหัวไหล่หรือกระดูกสันหลังเลย ซึ่งจะสามารถให้เราเล่นได้เต็มที่ ซึ่งจะใช้สะโพกเป็นตัวรับน้ำหนักล้วนๆนะฮะผมจะสาธิตให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ต้องมีเข็มขัดนี้ก่อน ครับรัดเข้ามา รอบเอว เราจะมีตะขอเกี่ยวตัวนี้ ซึ่งจะเอาโซ่เนี่ยเกี่ยวลงไป ผมจะเรียนให้ทราบก่อนว่าตัวค้ำตัวนี้เนี่ยจะสามารถที่จะกระดก ขึ้นได้ เพื่อให้เราสามารถที่จะเล่น เต็มระยะได้ หรือว่า full range of motion และพอเราเล่นเสร็จเราก็สามารถที่จะ ดึงกลับมาให้ค้ำเหมือนเดิมได้ นะฮะโอเคสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นลองดูกันนะครับ ผมเอาโซ่มาเกี่ยว แล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้นนะครับสังเกตว่าตัวค้ำนี่มันจะเด้ง ออกมาแล้วเราก็เข้าที่ เสร็จแล้วก็เล่นเหมือนเดิมคอส ลำตัว ตรงหรือเกือบตรง แล้วก็ย่อเข่าลงมา เหยียดเข่าออกไป นะฮะ ซึ่งผมไม่ต้องกังวลกับ การ balance บาร์บนหัวไหล่ ไม่ต้องกังวลเรื่องการเจ็บท้ายทอย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องฟอร์ม ใน upper body หรือร่างกายส่วนบนมากนัก เพราะว่าการกดเนี่ยมันจะมาอยู่ที่สะโพก ทั้งหมด โอเค เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ จับ ตัวค้ำ ยืดออกไป แล้วก็ย่อลงมา แค่นี้ครับ แล้วก็ปลด ตัวเอง ออกมาจากตะขอ เล่นสบายครับ เพราะว่าเราไม่ต้องห่วงเรื่อง ร่างกายส่วนบนเลย น้ำหนักลง สะโพกล้วนๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตำแหน่งของตัวค้ำ ตำแหน่งของ ตัวโหลด สามารถที่จะ ขยับเปลี่ยนได้ ตามความเหมาะสม เพราะว่าเราจะมีรู ที่จะ ขยับ เหล่านี้ได้ ส่วน ปลายฝั่งนี้ก็สามารถที่จะปรับความสูงได้เช่นกัน นะครับ ก็ไล่ไปตามรูของ Power Rack เลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็ น่าจะเป็น เส้นผ่าศูนย์กลาง 1 นิ้ว แล้วก็ไม่เกิน 1 นิ้ว 2 หุน ซึ่งเราก็ใส่ได้ มันจะมีตัวหมุนตัวนี้อยู่ แล้วก็ขยับขึ้น แล้วก็หมุน ปลาย กิ่งโหลดนะครับ ยาวข้างละ 45 เซนติเมตร ซึ่งเราสามารถที่จะโหลดแผ่นน้ำหนักได้เหลือแหล่ ก็ไม่ต่ำกว่า 7-8 แผ่นนั่นแหละแผ่น 20 เซซ่า 7 แผ่นก็ 140 สองข้างก็ 280 กับ 300 แล้วนะครับ ซึ่งน่าจะเพียงพอต่อความต้องการแม้แต่สาย hardcore หรือว่าสายโหด นอกจากท่า squat แล้วเราก็จะมี ท่าปลีกย่อยออกไปอีกนะครับ เช่นท่า row ในกรณีนี้ผมไม่ได้มีแฮนด์ตัว V แต่ว่าจะขอใช้แฮนด์ cross cable แทน ซึ่งก็ ใช้งานได้พอๆกันนะครับ แขวน แขวนแขวน แล้วเราก็สามารถที่จะเล่น row ได้นะครับ สังเกตว่าตัวค้ำจะหลุดออกมาโดยอัตโนมัติให้เราเล่นได้เลย เล่นเสร็จแล้วก็วางได้ หรือถ้าไหวก็ หรือว่าแผ่นออกแล้วเราก็ยกขึ้นมา แล้วก็ตั้งตัวตั้งเหมือนเดิม เราสามารถที่จะ ใช้ แฮนด์ ตัวสั้น สำหรับไทรเซป แฮนด์ตัวยาวสำหรับหลัง มาดึงเพื่อให้ได้มุม แตกต่างกันไป ก็นับว่าเป็นอุปกรณ์ที่คุ้มค่า และควรจะมี สำหรับห้องเวทส่วนตัวและก็ fitness center แทบทุกที่นะครับ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อเราเอาแผ่นออกแล้ว เราสามารถที่จะ เก็บ อุปกรณ์ตัวนี้ ไม่ให้เกะกะอีกด้วย ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้ว ก็ขอขอบพระคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ